ห้ามแอบห้ามหลบนะฮะทุกคนต้องอยู่ในพื้นที่สังหาร เฮ้ยพวกผู้ชายเหยียบเบาๆนะอย่าลืมว่ามีผู้หญิงด้วย อ่าทุกคนพร้อมนะครับ ล้อมกันไว้ลุมล้อมเป็นวงกลมเอาไว้จ้องหน้าไว้ อ่าพร้อมนะ หนึ่ง สองสามเอาครับ เอาเอา มันต้องลุมใครสักคนหนึ่งก่อนอ่ะ เอา เอาแตกแล้วแตกแตกแตกแล้วออกแตกแล้วออกหลุดผูกไม้ อ่ะหยุดก่อนปั๊บ หยุดก่อนครับอ่าผูกไม้ อ่า ออกไปสองไอ้ส้มโดนไอ้ผักเหยียบแตก เอาเลย มัดแน่นๆมัดแน่นๆ อ่ารออีกหนึ่งคน อ่าที่เหลือห้าคนนะฮะ ห้าคน จับมือกันไว้ ต้องจับมือกันไว้นะครับ อ่านะ หนึ่งสองสามไปครับจับมือกันไว้ อ่าลุมลุมใครสักคนหนึ่งก่อนนะมันต้องลุมอ่ะ มันต้องลุมอ่ะ อ่าอ่า เอา ไม่แตกเพื่อนไม่ได้กินข้าวแล้ว เออ มันต้องลุมลุมใครสักคนหนึ่งก่อน เออเอาออกไปจับมือเหลือสี่คนอ่าจับมือไว้ มันต้องลุมแล้ว อ้าวผัก ผักแย่ละ เฮ้ย วันนี้จะแตกไหมเนี่ย เอา ห้ามยกขาค้างแล้วห้ามยกขาค้างเอาวางมาวางมา ออกเดี๋ยว เอาทีนี้เอาเอาทั้งสองคนก็ได้อ่ะจับคู่กันใครจะคู่ใครอ้าวเจ๊หายแล้ว เอาภาระ อ่ะ มาจับมือกันเหมือนเดิม แต่ไอ้สองคนที่พันธมิตรกันไอ้สองคนที่พันธมิตรกัน จับมือไว้จับมือสี่คนเลยเหมือนเดิมจับมือสี่คน อ่าพันธมิตรใครพันธมิตรมันนะ เฮ้ยเอาขาวางไว้ขาวางไว้อ้าวหนึ่ง หนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเอาหนึ่งสองสามไปไปไป ในที่สุดภาระภาระก็เป็นตัวหลักนะอ่ะ สองคนนี้เดี๋ยวได้ของขวัญจากอาจารย์บอลนะครับเป็นประเทศของบอลนะครับเป็นอะไรไม่รู้นะเอาโอเค พิธีกรของงานครับกลับมา เดี๋ยวเราคงจะกินข้าวเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดึกก็ ถ้า ใครจะแสดง ไปพร้อมกับกินข้าวได้ก็โอเค
โอเคขอขอบคุณอาจารย์ใหญ่มากนะครับงั้นวันนี้สนุกมากเลยไหม อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวขอเชิญพักรับประทานอาหารนะครับและเครื่องดื่มนะครับจากนั้นเนี่ยเรา